บทเรียนวิชานาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ Kru.Nam ในรายวิชานาฏศิลป์นะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องขององค์ประกอบละครค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของละครนะคะ ก็จะแบ่งไปด้วย 4 หัวข้อค่ะ หัวข้อที่ 1 ก็คือโครงเรื่องค่ะ โครงเรื่องคือการวางแผนกำหนดลักษณะการกระทำต่างๆของตัวละคร และการลำดับเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในละครทำให้ผู้ชมเข้าใจว่าตัวละครใดทำอะไรที่ไหน มีความเป็นมาอย่างไร มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีผลสรุปออกมาเป็นอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเรื่องเลยค่ะ เรื่องนั้นก็จะเดินตามความต้องการของผู้ประพันธ์นะคะ หัวข้อที่ 2 ก็คือแก่นของเรื่องค่ะ แก่นของเรื่องก็คือจุดมุ่งหมายสำคัญของละคร ก็คือข้อคิดต่างๆ ที่ผู้ประพันธ์ได้สอดแทรกไว้ในเนื้อเรื่องนะคะ เช่น สอนเรื่องของจริยธรรม สอนเรื่องของความรัก สอนเรื่องความสามัคคี เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้รับประโยชน์ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ก็คือลักษณะของตัวละครค่ะ ในละครแต่ละเรื่องนะคะจำเป็นจะต้องมีการกำหนดบุคลิก ลักษณะนิสัยของตัวละครค่ะ ว่าตัวละครนั้นมีนิสัยอย่างไร มีความสัมพันธ์อย่างไรกันกับตัวละครอื่นๆ ซึ่งการวางลักษณะของตัวละครนั้นนะคะ จะขึ้นอยู่กับผู้เขียนบทละครค่ะ ว่าต้องการให้ตัวละครนั้นมีลักษณะนิสัยอย่างไร และจะต้องมีความเหมาะสมกับเรื่องราว และตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยนะคะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่ใช้ในการแสดงคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวละคร เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างอารมณ์ ความรู้สึก ความประทับใจ ให้ผู้ชมละครได้ซาบซึ้ง และมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครค่ะทำให้ผู้ชมนะคะ สามารถรู้สึกได้ว่าตัวละครนั้นอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงๆค่ะ ฉะนั้นนะคะ การสร้างบรรยากาศก็มีความจำเป็นมากๆเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูได้แจกใบงานให้นักเรียนไปแล้ว แบบฝึกหัดจะอยู่ในหัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือให้นักเรียนชมเรื่องใดก็ได้นะคะ ที่เป็นละครค่ะ ที่นักเรียนสนใจ ผ่านทางโทรทัศน์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ หลังจากนั้นให้นักเรียนบันทึกตามหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับในเนื้อหาของระดับชั้นป.5 นะคะ เรื่องขององค์ประกอบละครจะเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 หัวข้อค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเพียงแค่องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆ ให้นักเรียนได้รู้จักองค์ประกอบของละครค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหาและทำแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Kru.Nam ก็ขอลาไปก่อน และเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ